สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้า
บ
มาพอกระทิบกันแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะวันนี้กินข้าวกับโอ้คนดังอีกแล้ว
ต้นดัง
นักข่าวนักข่าว
เตียงเกียงไม่ลอยเด้
ลูกเกียงมวยลอย
มันเอาไปไปทุดดูมันมันตอนต่ำ
เอาพี่น้องมาแปลกใจว่ามื้อนี้เห็นมาก
<laughs>
พี่น้องมือเพิ่นว่าสิได้ไปเฮ็ดงานเมื่อวานนี้เพิ่น
แคนเซิลครับ
ถือ cancel พี่น้องจ๋าก็โอเคได้อยู่บ้านดูแลตัวเองต่อไป
อืมมาครับกินข้าวนำกันมื้อนี้ทอดส้มปลา
ยกเขานี่ด้วยจ้ะ
อันนี้อิหยังเกาะ
ส้มปลาซุปหน่อไม้เคียน
อ่า ซุปซุปหน่อไม้ แล้วก็ไข่ต้มครับ
ต้มไข่
ของป่าตอนนั้น
ต้มไข่ต้มหรือต้มไข่เดี๋ยวนี้
มาพี่น้องจ๋าลุยลุยลุยน้ำกันเหยื่อเด้อ
ลงมือเลยบ่มันน่ะ
ฮะ
บ่ได้เดี๋ยวต้องให้พระกินก่อน
มาพี่น้องแซ่บๆ
อืม
ให้เพิ่นสิแตกมึงจั่งค่อยสันตั่ว
อืมครับอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจ้ะ
เดี๋ยว
สมปลาไม่ทั้งปลาใหญ่ปลาหน่อยพี่น้อง
แซ่บบ่พี่
กินปลาหน่อยกันเด้อ
ปลาบิ๊กแล้วก็ปลาเบิร์ด
อืม
อืมใส่เข้มๆเลย
พริกพร้อม
กำลังปรุงวัตถุดิบอยู่ครับพี่น้อง โอ้ FC เพิ่นโทรมา เอารับรับรับ
เบิ่งพี่น้องไผโทรมาเนาะบัดนี้
อืมคือเว้านำเขาม่วนแท้จั่งแม่นบ่แค
เนีย
สรุปปีใหม่ได้อยู่กับพานโลงพี่น้องเย้ปีนี้ได้อยู่นำกัน
ขอบคุณหรือว่าหยังดีน้อพี่น้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณโควิด
อืมพี่น้องดูแลเจ้าของเด้อจ้ะมีแนวกินอยู่บ้าน เป็นไปได้ก็อย่าออกบ้าน ดูแลเจ้าของก่อน
ครับผมบ้านนอกไคแหน่อยู่เดะ
อืม
อืม
อืมนะ
แซ่บส้มปลา
อืม
อืม ปลาดุกลูกปลาบ่
คือเบิ่งดีอยู่เนาะอืมแซ่บ
มันยอดเยี่ยมมาก
สุดยอดเลยบักพริกครับ
อืม
หวาน
หวาน
พริกมันหยังเนี่ย
พริกพันธุ์หวาน โอ้ย อืมเอาลงนี่ดอก ลืมปั้น
เป็นไง
อืม
อากาศก็พอดีพี่น้องบ่หนาวบ่ร้อนพอดีจ้ะ มีลมแหน่นิดนึงมื้อนี้
กรุงเทพน่าจะระอุ
อืม
ถ้าบ้านนอกส่ำนี้
วันนี้สูงสุดสามสิบ
อืม
ให้ลองเบิ่งปลาใหญ่ดูแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เฮ็ดเอาบ่ครับเนี่ย
ซื้อมา อืม
ปลาอยู่สาข้อย
อืม แซ่บพี่น้องเนื้อมันแน่นมากเลย เวลาทอดมันจะได้ไม่ไม่เปื่อย
ใช่ ไม่เปรี้ย
แซ่บไปเลยกับบักพริกแนะนำอืม
ไข่ต้มก็แซ่บสิไปหยังมาหยังก่อมื้อนี้
หึ
สิไปหยังมาหยังก่อมื้อนี้
ว่าแม่กินข้าวนำครับ
บ่แล้วก็สิไปหนีจากนี่
แม่น
โอ้ยสุดยอดอีหลีว่ะ
ไปมุดกระโปรงอีกบ่
ทางผ่านพี่น้องทางผ่าน
ดีอยู่ยังสำคัญแวะมาหาอยู่พี่น้อง
อืม เพิ่นหิวข้าวซื่อดอก เพิ่นได้เพิ่นได้ยินเสียงเจ้าตำครกมื้อเช้านี่คือแล้วว่าซั้นแวะก่อนนะ
มันสิจอบมากินก้อยหอย
อื้อหือ
มื้อแลงบ่ก้อยหอย
เอาไปหัดตำต่อมันมีหน่อย อยากกินก้อยบ่มื้อแลงพาไปหาอีกแล้วเด้อ
โล่งใจครับพี่น้องบ่ได้ไปงาน
บ่ได้ไปงาน
โล่งใจนำหยังติไปฮอดก็มันสิเป็นจิตตก
อืม
แต่งของกำลังสิแล้วนี่หมู่บ้าน
อืมเห็นแล้วกระเป๋า
กำลังสิอาบน้ำไอ้หนู มึงออกมายัง ยังครับ มึงจองตั๋วยัง ยังครับว่าจะเอารถไปเอง ดีมาก
อืม
พี่นุเขาเพิ่งโทรบอกเมื่อกี้ว่าซั่น
อืม
รู้ครับผมขอบคุณครับป๋าว่ะ
พูดถึงอะ มันขึ้นไวอีหลี
มาระลอกสอง
อืมฟ้ามาฟ้าหมดคือจั่งหมอลักษณ์เพิ่นดูดวงไว้
อืม
ปีหน้าเริ่มใหม่พี่น้องให้มันต้องปังปังโลดมันหมดโลดโควิด ทุกผู้ทุกคนเนาะ
อืม อืม มันก็จ้ำแซ่บ
อืม คนมักจ้ำเนาะ
จ้ำครับ
มันไปอืม
ผมคุยเด้อ
อืมแซ่บกุ้ยบ่
คุยกับบักพริกนะครับ พอดีเลยหน่วยละคำพริกหวาน
โอ้
อืม
มันพริกน้อยโพดตัวบัดนี้
ว่าสิไปเอาอยู่บอกมาลุกกันแบบมาพริกกันเลยพี่น้อง
มันดี โอ้เหนียวดีเนาะจ้ำน้ำมันพร้อมแซ่บซุแนว อืมอืมบ่ต้มไข่ไปเนี่ยอืมคักเอาเขาสิเบิดเลยอาจกินผู้เดียวพี่น้องเนี่ย
กินข้าวบ่แซ่บครับ
บ่กินข้าวบ่ค่อยแซ่บช่วงนี้กึดหลายกินข้าวบ่แซ่บ
กินหลายโควิด
อืมกินข้าวบ่แซ่บสิเบิดติ๊บหนึ่งอะ
กินโลด
คันเจ้าสิกินแซ่บบ่กินเทื่อละหม้อบ่เอ้ยเทื่อละสอบ
อืมบักพริก มันหมดแน่นี่ข้าวมันเทื่อหนึ่งเทื่อสองแล้วเทื่อสามมันสิเป็นแนวอื่น มันสิเหนียวโพด
เทื่อสามมันสิเป็นแนวกินบ่
อืม
โอ๊ยหนังมันยังเหนียวๆอยู่เลย
แสดงว่าปากแค่
ทางหนึ่ง ทางหนึ่งหลบ อืม
จนอยู่แค่ตาบ่
อืมแซ่บ
ย้านศอกเด้อนี่ติ
มันจะวิ่งกว่างหมด
ว่าอยากคำใหญ่ๆพี่น้อง
แซ่บพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บโอ้เนื้อมันเหนียวอีหลี
คือพากันกัดเดี๋ยวอืม อืม
แซ่บ
อืมบักพริกบ่มีรสชาติ
อืม
ทางพู้นก็ขัวหอยแครง
หัวหอยแครง
ครับ ขัวขาขัวขาครับ
โอ้ ว่านเว้าพื้นทางบ้านใดซั้นเดะ ฟังทางหลังกล้องพี่น้อง
เว้าปานเพิ่นอยู่หลายบ้านแล้วเถาะ
จั่งว่านั่นแหล้ว
บ้านเดียวหั้นล่ะ
บ่
บ้านใดล่ะบัดนี้ ต้องถามได้บ้านเดียวบ้านทางใด <laughs> คุ้มข้างวัดคือคุ้มใดอะนะ
บ้านเดียวผลัดกันมา
ไปอีกละ งานเขาเด้อ
เฮ็ดจั่งใดล่ะเกิดมาหล่อมันคือกันน้อยใจเจ้าของอยู่เดะเนาะ หัวยุ่มๆ
น้อยใจนะครับ
น้อยใจว่าเจ้าของเกิดมาหล่อโพดเนี่ย
อืม
มันอยู่ยากนะ
มันโตลำบากเนาะ
อืม
บ่บ้านที่เอิ้นตะเลิดตูนพี่น้อง
จุดจบก็คือดับอนาถ
โอ้ยลงหูคอ
จบบ่ค่อยสวยครับ คนหล่อๆเนี่ย
จบจั่งใด
ดับอนาถ มีแต่ข้อยกินตั่วไข่ต้ม
อืม
อ้ายกินเป็นอยู่บ่ครับ
เป็นครับ
เออ
พริกหวานดี
อืมสิเบิดอีกแล้ว
เดี๋ยวเร็วๆนะเขามันสิแห้งเลย
อ้ายยังมุ่งสวิ่งไก่แล้วอ้อมได้อ้อมเด้ออืม
โอ้แซ่บเว้ย โอ้ หนังเหนียวเว้ย แสดงว่าเป็นมาจากวัดใดคู่ใดวะเนี่ย
ไปซักมา
สมวกครับตัก
น้ำมูกซักแท่งสิบสิบอันจุ่มหนึ่งสิบหูน่ะ
อืม
ทางหนึ่งสร้างกำลัง เดินท่อประปาเข้าห้องน้ำหลังบ้านห้องน้ำด้านนอกใกล้แล้ว
นั่นซั่นบ่
แม่น
ผมละว่ามันขัวหอยแครง
บ่ว่าอีกผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งทางหลังพู้นอันขัวหอยแครงนี่เพิ่นสิเอามาใส่อั่นขอบปูน อืมเอาเบิดเลยพี่อดสากินบ่แซ่บก็อดเอา
อืม
ครับมื้อนี้
หือ
เป็นไง
แซ่บ
อืม
เอ้า แซ่บบ่ครับ
มื้อนี้แซ่บบ่ติมื้อมื้อมื้อก่อนน่ะ
แซ่บคือกัน
อยู่นำที่เพชรแนวกินแซ่บบ่
แม่น
ข้อยพาเจ้าเว้าดู๋แล้วก็กินเร็วเร็วซื่อมันเลยทรงแซ่บ
มื้อแลง มื้อแลงอันพานลงสิเฮ็ดแนวกินให้ทิพย์กินเด้อพี่น้องจ๋า
อืม
เฮ็ดหยังล่ะสิได้ลงมาเบิ่ง
แสดงว่ามันแซ่บนำเว้าดู๋พู้นนะ
อืม เพิ่มอรรถรสในการกิน
อืม
แซ่บคือว่าอาหารมันหลายอย่างครับ
เสียงอิหยังวะ
เสียงรถปะปีหรือเปล่า ความร้อนเสียงรถ
เสียงน้ำบ่อย่าว่าเถาะน้ำเพิ่นแตก
น้ำเพิ่นแตกมันเป็นหยังคือแตก น้ำข้างบ้านแตก
อืม
อือเขาลาพี่ลาน้องก่อนก็เดี๋ยวมันสิยาว
อืม ครับผม
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่ไปไปมามาเยือนกันพี่น้องขอบคุณหลาย ๆเด้อโดนเทื่อเด็ดสิมานี่ ไปไกลมาไกลหลายเจ้าหลายเฮือนพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม